จงฟังให้ดี เพราะสิ่งที่กำลังเอ่ยนาม ไม่ใช่เพียงอสูร แต่มันคือชะตากรรมของโลก ข้าคือ ยอร์มุนกันต์ บุตรแห่งโลกิ ผู้ถือกำเนิดจากสายเลือดต้องสาป พี่น้องของเฟนริลและเฮล ลูกทั้งสามที่เหล่าเทพหวาดกลัวตั้งแต่แรกเห็น เมื่อโอดินล่วงรู้คำพยากรณ์ เขาไม่ลังเล ข้าถูกโยนลงสู่มหาสมุทรอันไร้ก้นบึ้ง หวังให้ข้าจมหาย หวังให้ข้าถูกลืม แต่ใต้คลื่นมืดมิดนั้น ข้าไม่ตาย ข้าเติบโต เติบโตจากความหวาดกลัวของเทพ จากคำสาปของชะตากรรม จนร่างกายยาวพอจะโอบรัดมิดการ์ดทั้งใบ และกัดหางของตนเอง ผนึกโลกไว้ในวงแหวนที่ไม่มีวันหลุดพ้น ทุกลมหายใจของข้าคือพิษ ทุกการขยับคือแผ่นดินไหว ทะเลเอ่อล้น ฟ้าแปดเปื้อนด้วยความตาย และแล้วศัตรูของข้าก็ปรากฏ ธอร์ สายฟ้า ผู้ถูกกำหนดให้ยืนตรงข้ามข้าเสมอ เราปะทะกันในทะเล ในคำลวงของยักษ์ และในโชคชะตาที่ไม่อาจหลีกหนี จนถึงวันสุดท้าย รักนาร็อก วันที่ข้าคลายวงแหวนผงาดขึ้นจากมหาสมุทร ปล่อยพิษท่วมโลก เผชิญหน้ากับสายฟ้าเป็นครั้งสุดท้าย ข้าล้มลง แต่ธอร์ก็ล้มตาม นี่ไม่ใช่ชัยชนะของใคร นี่คือจุดจบที่ถูกเขียนไว้แล้ว เพราะเมื่อข้าตาย โลกเก่าก็พังทลาย เพื่อให้โลกใหม่ถือกำเนิด